สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้กไก่พาทุกท่านเข้าครัวนะคะ เรามาทำหอมแดงสามรสกันค่ะนะคะ หอมแดงดองสามรสเตรียมหอมแดงก่อนเลยนะคะ สูตรนี้เราใช้หอมแดง หกร้อย กรัมค่ะนะคะ ตัดคั่วเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยปอกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบตาได้ด้วย วันนี้พี่กุ้กไก่ก็ใช้น้ำด่างนะคะ แต่เพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรน้ำธรรมดาได้เลยนะคะ ปอกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะสัก สองถึงสาม น้ำเพื่อที่จะให้เชื้อราที่อยู่ที่หอมแดงนะคะ ได้หลุดออกไป หลังจากนั้นก็เทใส่กระชอนหรือว่าตะแกรงก็ได้นะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเรามาทำน้ำดองกันนะคะ เริ่มกันที่น้ำสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร เทใส่หม้อเลยนะคะ สูตรนี้นะคะใช้น้ำส้มสายชู สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ เทใส่หม้อเช่นกัน เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ ก็เทใส่หม้อนะคะ ใช้เกลือนะคะ เกลือแกง หนึ่ง ช้อนชา สูตรนี้พี่กุ้กไก่ก็จะใช้น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เอาทุกอย่างนะคะ เทรวมกันใส่หม้อ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะเพื่อนๆนะคะ ไฟเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดือดเรียบร้อยก็ปิดแก๊สปิดเตาได้เลยนะคะ ทั้งพักเอาไว้ให้เย็นสนิท แล้วหลังจากนั้นเรามาเตรียมหอมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ หอมหัวไหนนะคะ ที่ไซส์ใหญ่จนเกินไปเราก็มาผ่านะคะ มาผ่าเพื่อที่จะให้น้ำดองของเราเนี่ยซึมเข้าสู่หอมแดงได้ทั่วถึงนะคะ จะทำให้อร่อยได้ทั้งหัวเลยนะคะ หัวเล็กๆเราก็ไม่ต้องผ่านะคะ เพื่อนๆผ่าเฉพาะ ผ่าเฉพาะหัวใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ ผ่าไม่ต้องขาดนะคะเพื่อนๆนะคะ แค่ให้ น้ำยำน้ำดองของเรานะคะ ซึมเข้า สู่หัวหอมของเราได้ทั่วถึงเท่านั้นเองนะคะ ผึ่งไว้แห้งสนิทแล้วก็เรียงใส่ขวดโหลได้เลย วันนี้พี่กุ้กไก่ก็ใช้ขวดโหลแก้วนะคะ หกร้อย กรัมก็ได้สองขวดนะคะ เอาน้ำยำที่เย็นสนิทแล้วนะคะ มาเทใส่ในขวดโหลที่เรามีหอมหัวหอมนะคะ ใส่เอาไว้เรียบร้อยนะคะ เทจนท่วมนะคะ ท่วมหัวหอมเลยนะคะ ปิดฝาไว้ให้สนิท สูตรนี้สองวันก็เอามารับประทานได้แล้วนะคะ จะรับประทานกับส้มตำนะคะ แกงเผ็ดแกงกะทินะคะ ได้ทั้งนั้นเลย วันนี้พี่กุ้กไก่ก็นึ่งข้าวเหนียวทำปีกไก่ทอดนะคะ กินกับหอมแดงสามรสของเราหูมันแซ่บอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้เอาไปทำรับประทานกันได้เลยนะคะ